안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน มาอัปเดตกันนะครับกับเรื่องราวของวงการ K-pop และก็งานปลายปีที่ในตอนนี้มี stage พิเศษเป็นการรวมคนสวยจาก สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังแห่ง Gen สี่ ครั้งนี้สื่อเกาหลีได้มีการรายงานออกมานะครับกับงาน MBC Gayo Daejejeon ซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานปลายปีที่จะจัดขึ้นในช่วงสิ้นปีแบบนี้เพื่อเฉลิมฉลองนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็จะมี stage พิเศษของศิลปิน และในงานรอบนี้ก็จะมีศิลปินเนี่ยเข้าร่วมกันอย่างมากมาย line up ที่ปล่อยออกมาคือแบบโอ้โห สุดยอดมากนะครับเรียกได้ว่ารวมทั้งวงการมาเลยไม่ว่าจะเป็น gen ใหม่ หรือว่า gen สาม gen สี่ และรอบนี้มีการประกาศ stage พิเศษนะครับของ สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปที่จะส่งตัวแทนมาทำ stage พิเศษร่วมกัน นั่นก็คือ NMIXX aespa แล้วก็ ITZY นั่นเอง โดยตอนนี้ยืนยันมาแล้วนะครับว่า ITZY ส่ง Yuna เป็นตัวแทน aespa ส่ง Karina เป็นตัวแทน และ NMIXX นั้นส่ง Sullyoon เป็นตัวแทน ทั้ง สาม คนจะมีเวทีพิเศษร่วมกันในงาน MBC Gayo Daejejeon ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งเขาว่าทั้ง สาม คนจะมาในฐานะของ member จากเกิร์ลกรุ๊ป Gen สี่ ที่โดดเด่นที่สุดนะครับ สาม คนเป็นตัวแทนของ สาม วง แถมยังบอกว่าแฟนๆที่ดูจะต้องตื่นเต้นไปกับการแสดงของทั้ง สาม เป็นการแสดงแบบว่า cover หรือเพลงผสมเพลงฮิตของกันและกัน ก็คือหยิบเพลงของทั้ง สาม คนมาสลับกันเต้นน่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้แฟนเกาบอกว่านี่คือ stage พิเศษที่เป็นการรวมคนสวยตัวตึงตัวท็อปจาก สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของ Gen สี่ Karina aespa Yuna ITZY และ Sullyoon NMIXX ไหนใครเป็นแฟนคลับของใครคนใดคนหนึ่งใน สาม คนนี้หรือว่าชอบทั้งหมดเลยเป็นแฟนคลับของทั้ง สาม วง คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับว่าดีใจกันไหม ตั้งตารอกันหรือเปล่ากับ stage พิเศษนี้ของ aespa NMIXX ITZY นั่นก็คือ Karina Sullyoon และ Yuna คลิปนี้เราไปอัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ 안녕.